สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV Voice TV จัดกิจกรรมพิเศษครบรอบ 3 ปีของสถานี 3 ปีของสถานี Voice TV ความสำเร็จของสื่อแห่งอนาคต ด้วยการจัดศึกประชันความคิดนะฮะ จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ศึก ผมคิดว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ระหว่างผมนะฮะกับคุณคำ ผกานะฮะ คนไหนที่ต้องการมานั่งฟังรายการพิเศษนี้สดๆนะครับ ที่นี่ทาง Voice TV ก็มากันได้นะครับ ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา บ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ อาคาร Voice TV ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ยังมากันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลงทะเบียนแล้วมันเต็มแล้ว 100 คน ผมคิดว่าด้านนอกคงน่าจะพอมีที่นั่ง อนาคตประเทศไทยนะครับ ในอีก 3 ปีข้างหน้าเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมีการพูดกันถึงประเด็นนี้ นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยนะฮะถ้าท่านผู้ชมมาถึงเนี่ยจะมีโอกาส Meet and Greet กับบรรดาผู้ดำเนินรายการของทาง Voice TV นะครับ ซึ่งก็จะมีมาจากหลายท่านยกตัวอย่างนะครับ อย่างคุณชูวัฒน์นะครับ Wake Up Thailand อย่างดีว่านะครับ อาจารย์วันรักนะฮะอาจารย์เฟย์นะฮะคุณเบียร์นะครับหลายคนนะครับ พิธีกรท่านอื่นๆนะครับของทาง Voice TV ไม่ว่าจะเป็นคุณร่มเกล้านะครับ คุณจอมเพชรประดับนะครับ คุณธีรัตน์รัตนเสวี คุณตวงพรอัศววิไลหลายคนนะครับ ก็จะมาพบปะกับท่านผู้ชม Voice TV ในวันพรุ่งนี้นะครับ มากันได้นะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง เป็นต้นไป ที่นี่ทาง Voice TV นะครับ ครบรอบ 3 ปีก็ฉลองกันนิดนึง แล้วมองไปถึงในอนาคต จริงๆแล้วตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะ Voice TV นั้นมาได้ไกลทีเดียวได้เติบโตขึ้นมาเป็นสถานีข่าว 24 ชั่วโมง สามารถเข้าถึงผู้ชมได้ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียม อินเทอร์เน็ต โทรศัพท์มือถือ รถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน แม้กระทั่งในลิฟต์ที่ทำงานของคุณ เข้าไปในลิฟต์ก็มีข่าวของทาง Voice News จากตอนแรกนะที่ไม่มี ช่องสถานีเป็นของตัวเอง เป็นเพียงแค่ในเว็บ แล้วก็มีรายการเป็นแค่รายการเดียว ตอนแรกเริ่มที่ Voice News มี Voice of the Day แต่หลังจากนั้นมี The Daily Dose นะฮะ มี News Update มี World Update มี Global Village มี Hot Topic นะฮะ มี Cash Flow มี Intelligence มี Wake Up Thailand มี Divas Cafe มี Movies Preview มีหลาย ๆ รายการ ซึ่งในที่สุดแล้วทำให้ Voice TV เป็นสถานีสื่อสารมวลชนที่ครบถ้วนและก้าวหน้าที่สุด ในขณะเดียวกันมองไปถึงอนาคตยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำกันนะครับ นี่เป็นภาพที่ทำบุญในช่วงวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา แต่ว่านอกเหนือไปจากเรื่องของวันและเวลาผมคิดว่าต้องมานั่งดูตัวเลขกันหนึ่งตัวเลขผู้ชมเนี่ยของ Voice TV มันมากขนาดไหน ผมไม่นั่งบอกท่านผู้ชมดีกว่าว่าผู้ชมรายการในแต่ละคืนที่นั่งดู The Daily Dose หรือนั่งดูรายการอื่นทาง Voice TV น่ะมันกี่แสนคน หรือกี่ล้านคน ผมเอาตัวเลขรวมแล้วกัน และให้คุณสามารถวิเคราะห์กันเองได้ว่าคนที่น่าจะชม Voice TV ในแต่ละคืนเนี่ยมันกี่ล้านคน นะฮะ นิลสันได้ทำเป็นงานวิจัยออกมา แล้วสรุปให้เห็นว่าถ้าคุณดูระบบ C band เนี่ยนะฮะ C band นะฮะ จานดำพูดง่ายๆเนี่ยนะฮะ C band คุณนั่งดูถ่าผ่านดาวเทียมไทยคมสมมตินั่งดูที่บ้านเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยนะฮะ7ล้านครัวเรือน สมมติคุณติดแบบ KU band แบบ DTV บ้านผมมีทั้ง PSI และ DTV ประมาณ 2 ล้านครัวเรือนที่ดูผ่าน KU band ดูทีวีผ่าน KU band นะฮะ เสร็จแล้วถ้าคุณไปดูเคเบิลท้องถิ่นอีกประมาณอีก 3 ล้านครัวเรือนพูดง่ายในแต่ละวันเนี่ยนะมี 12 ล้านครัวเรือนจาก 18 ล้านครัวเรือนทั้งหมด ที่ดูโทรทัศน์ ผ่านระบบดาวเทียมและเคเบิล นะฮะส่วนที่เหลือก็คือหนวดกุ้งก้างปลาหรืออะไรก็ว่ากันไปนะเพราะฉะนั้น 12 ล้านครัวเรือน เฉลี่ยครัวเรือนละกี่คน2คน 3 คนใช่ไหมฮะ ไปดูชาร์ตต่อไปนะฮะข้อพูดง่ายๆมีประมาณ 30 ล้านคนในประเทศ จากผู้ที่ชมโทรทัศน์ทั้งหมด นะคุณจะดูตัวเลขในกราฟนี้คุณเห็นได้ชัดเลยว่า 30 ล้านคนทั้งประเทศจากผู้ชมโทรทัศน์ทั้งหมดจาก 64.2 ล้านคน ที่ดูโทรทัศน์ผ่านจานดาวเทียมและเคเบิล Voice TV เป็นช่องที่มีผู้ชมผ่านในจำนวน 30 ล้านคนนี้ ทั่วทั้งประเทศ 30 ล้านคน กรุงเทพและปริมณฑล 4.3 ล้านคน เขตเทศบาล 9 ล้านคน ถ้านับเฉพาะนอกเทศบาล 16.7 ล้านคน ลองคิดดูเองแล้วกันว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจาก 30 ล้านคนทั้งประเทศเนี่ยที่เปิดมาแล้วดูสมรภูมินี้ มีให้เลือกตั้งแต่ 3 5 7 9 TPBS มาจนถึง Nation มาจนถึง Spring มาจนถึง Media มาจนถึง Daily News มาจนถึง Blue Sky Asia Update ไล่เรียงมาจนถึง Voice News Voice TV เนี่ย มีผู้ชมจาก 30 ล้านคนที่เลือกที่จะดู กี่ล้านคน นั่นคืออิทธิพลของการเป็นสื่อสารมวลชน และในขณะเดียวกันนั่นคือความรับผิดชอบที่จะต้องมีต่อประชาชนที่ชมรายการของเรา ในวันศุกร์ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านกรรมการผู้อำนวยการของบริษัท Voice TV จำกัด คุณทรงศักดิ์เปรมสุข คุณทรงศักดิ์ก็ได้วางยุทธศาสตร์ไว้ในระยะยาว ให้เราได้เห็นว่าหลังจากนี้ยังมีอีกหลายขั้นหลายตอนที่จะทำให้ Voice TV นั้นพัฒนาการเป็นองค์กรชั้นนำในสมรภูมิแห่งการต่อสู้ของการเป็นสื่อที่มีคุณภาพ แบบที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ ที่ได้เคยลงทุนมาก็ต้องลงทุนกันต่อไปอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันที่ได้ปรับผังเพิ่มรายการให้มีคุณภาพและให้มีเนื้อหาที่ดีมากยิ่งขึ้นที่ได้ทำมาก็ต้องทำกันต่อไป รายการที่มีอยู่แม้กระทั่งรายการที่ผมทำอยู่ณเวลานี้ก็ต้องหาวิธีการในการที่ดึงดูดผู้ชมด้วยคุณภาพในเนื้อหาที่นำเสนอที่หลากหลายมากไปกว่าเดิมและมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นกว่าเดิม นั่นคือสิ่งที่ท้าทายเราหลังจากนี้ หลังจากที่ผ่านมาแล้วถึง3ปี พบกับผู้ชมในวันพรุ่งนี้นะครับที่นี่ทาง Voice TV ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ เว็บของ Thailand Mirror นะครับก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยเขาได้อุตส่าห์ทำภาพขึ้นมา เพราะว่าเขาชอบคำพูดที่ผมได้ใช้ในรายการนี้ภาพที่สะท้อนถึงความเป็น Amazing ศาลรัฐธรรมนูญ Amazing ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมัน Amazing ตรงไหนมัน Amazing แบบ Amazing Thailand นะฮะ เขาทำให้ผมเข้าไปใช้ Facebook แล้วเจอก็เลยเอามายืมมาหน่อย จากเว็บ Thailand Mirror ศาลรัฐธรรมนูญไทยไม่เหมือนใครในโลกตัดสินความผิดย้อนหลังก็ได้นั่นก็คือการยุบพรรคตัดสินนักการเมือง5ปีย้อนกลับไปในปี 2550 ถ้าคุณยังจำได้นะฮะ ตัดสินคดีล่วงหน้าก็ได้กำลังพูดในเชิงประชดประชันถึงในปัจจุบันที่คาดคะเนว่าจะมีการล้างรัฐธรรมนูญไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งก็เลยจะตัดสิทธิ์ในการร่างรัฐธรรมนูญก่อนที่จะเริ่มร่าง แล้วก็ไม่มีอำนาจก็ยังตัดสินได้ก็คือมาตรา 68 ไม่ได้เปิดทางให้ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องแต่ก็ดันยังไปรับได้ สุดยอด Amazing ด้วยหลักการเป็นหลักการที่ Amazing อย่างแท้จริง พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดู Amazing ต่อสำหรับประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย สักครู่ครับ
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
I think what we're seeing is that the
This is where
ชีวิตผมกำลังเริ่มต้น เริ่มต้นทำงาน พร้อมกับเริ่มต้นชีวิตสมบูรณ์แบบ
To follow your
ผมได้กำไร ตั้งแต่วันแรกที่อยู่ที่นี่แล้ว
ความสงบของที่นี่ ทำให้ฉันจินตนาการได้ถึงอนาคต
ผมไม่ได้มองหาที่อยู่อาศัย แต่มองหาความภูมิใจให้กับชีวิต
พบทุกความหมายของการใช้ชีวิต คอนโดใหม่ 4 ทำเล จาก Land and House
ผมชื่อนายกลมเกลียวครับ โอ้ เฮ้ย เกลียวเลย แน่ โอ้โอเกลียวนี้ใช่เลย
เดี๋ยวนี้ใครๆก็กลมเกลียว หลอดตะเกียบแบบเกลียวเบอร์ 5 สวยจริง คุ้มจริง
เปลี่ยนแบตทั้งทีต้อง GS Double Lid ทนด้วยแผ่นธาตุพิเศษสูตรเฉพาะของ GS นานด้วยฝา 2 ชั้น Double Lid ชัวร์กับแบตเตอรี่ขายดีอันดับหนึ่ง เลือก GS Double Lid ทน นาน ชัวร์ GS แบตเตอรี่เทคโนโลยีระดับโลก
อาชิ โจ๊กรสใหม่ลองไหม
ก็ได้ อร่อย
คนอร์คัพโจ๊กใหม่เต็มความอร่อยจากหมูและสาหร่ายแท้ๆ ใหม่รสหมูผสมสาหร่ายและรสไก่ผสมข้าวโพด
น้องๆที่เรียนอยู่ระดับชั้นม.ปลาย ชอบและสนใจการออกแบบหุ่นยนต์ เราอยากเชิญน้องๆมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในไทยคมโรโบแคมป์ 2012 เพื่อก้าวสู่เวทีการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับโลก คัดเลือกสุดยอด 6 คนเก่งไป World Olympiad 2012 ณ ประเทศมาเลเซีย อบรมโดยทีมบาสแลบมหาวิทยาลัยมหิดล สมัครวันนี้ถึง 20 กรกฎาคม 2555 รายละเอียดเพิ่มเติม www.thaicomfoundation.org มูลนิธิไทยคมเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ตื่นเถิดประเทศไทย ตื่นเถิดคนไทย ตื่นมารับอาหารสมอง เปิดมุมมองใหม่ๆ ประเทศไทยต้องปฏิรูปโครงสร้างการเมืองอย่างไร แบบที่จะทำให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
ตื่นมาร่วมเปิดคลังวิชาการ วิเคราะห์ความเคลื่อนไหวรอบวัน บ้านเมืองกลับตาลปัตรมีหมูเนี่ยกินไม่ได้ หมูมันถูก แต่จะไปปรุงเนี่ยไอ้เครื่องปรุงมันแพง เมื่อไหร่ทหารจะมาพูดถึงเรื่องน้ำมัน น้ำตาล นมข้น กล้วยทอดเต้าหู้ทอด ในฐานะความมั่นคงบ้าง
ตื่นเพื่อรู้เท่าทันสื่อ รู้เท่าทันสถานการณ์ มันล็อกไว้แล้วแบ่งสีแบ่งขั้วเนี่ยมันชัดมาก
พบกับเราใน Wake Up Thailand ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาที่นี่ทาง Voice TV สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking with Jackie นะครับ
อันนี้ดื่มได้เลยนะคะ
ที่รักเหนื่อยไหมครับ วันนี้ให้กี่ดาวเต็ม10นะผมให้ 9.15 วันนี้ น่ากินมาก พบกันที่นี่ทุกสัปดาห์ที่ Voice TV กับรายการ Cooking with Jackie
อยากมีสตูดิโอที่แบบรวบรวมเหล่าบรรดาศิลปะศิลปินดีไซเนอร์วงการออกแบบดนตรีแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย ศิลปะมันมีความสำคัญมากอะอยู่ที่ว่า เราจะมองเห็นมันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
ประกันภัยรถยนต์ธนชาติ2บวก ชน หาย ไฟไหม้ น้ำท่วม เราคุ้มครอง เริ่มต้น 7,900 บาท โทร 1770
ควันหลงจากครบรอบ 80 ปี 2475 ก็มีงานสัมมนาหลายงานนะครับ มีงานหนึ่งเชิญอาจารย์อุกฤษมงคลนาวินไป แล้วอาจารย์อุกฤษมงคลนาวินได้พูดถึง ตัวเลขที่มันมหัศจรรย์เหลือเกินเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทยในการที่วิวัฒนาการ จากในอดีตมาจนถึงปัจจุบันนะมันมีอะไรที่น่าแปลกสำหรับประเทศไทยนะฮะผมไล่เรียงมาสรุปมาเป็นกราฟิกเป็นข้อๆเลยนะฮะไปดูหน้าที่1กันนะฮะ นี่จากดร.อุกฤษที่ไปพูดในงานช่วง อาทิตย์ที่แล้วนะฮะ เกิดการรัฐประหารจำนวน 11 ครั้งเกิดกบฏจำนวน 11 ครั้งเกิดพรรคการเมืองมาแล้วกว่า 300 ชื่อพรรคการเมืองมีมาแล้วกว่า 300 พรรคโอ้ผมก็เพิ่งทราบ มีนายกรัฐมนตรีมาแล้ว 28 คนจัดตั้งรัฐบาลบริหารประเทศมาแล้วถึง 60 ชุดโอ้โหทำไมรัฐบาลนั้น อยู่ไม่ค่อยนานเลย 60 กว่าชุดนะฮะนายก 28 คนพรรคการเมืองมาแล้ว 300 กว่าชื่อ ไปดูหน้าที่ 2 กันนะฮะมีผู้นำทหารที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายหลังการทำรัฐประหาร ตั้งแต่จอมพลป.จอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอม พลเอกเปรมพลเอกสุจินดา ไล่เรียงมาเลยนายกรัฐมนตรีนอมินีฝ่ายพลเรือนหรือบุคคลภายนอกที่คณะรัฐประหารแต่งตั้งขึ้นก็มี นะฮะนายควงอภัยวงศ์นายธานินทร์ไกรวิเชียร นายอนันต์ปัญญารชุนพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ รวมแล้วสามารถอยู่ในตำแหน่งทางการเมืองได้มากกว่า 50 ปี คือพูดง่ายๆที่มาโดยไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเนี่ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้มีคุณภาพนะฮะมีคุณภาพนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาในวิธีทางที่ถูกต้องเนี่ย อยู่ในอำนาจกว่า 50 ปี พูดง่ายๆอยู่บางทีดูเหมือนว่า นายกที่มาจากกระบวนการที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบเนี่ยอยู่นานกว่านายกที่มาจากการเลือกตั้งแบบปกติ ถ้ารวมทั้งหมด Amazing but true หน้าต่อไปนะฮะนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งสามารถอยู่ในตำแหน่งรวมกันทั้งหมดทุกคนไม่ถึง 30 ปี คือใน 80 ปีเนี่ย 50 ปีเนี่ยถูกครองโดยนายก ที่มิได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรง 30 ปี มาจากการเลือกตั้ง นะฮะน้ำหนักมันก็เคลียร์ว่าสังคมการเมืองเป็นอย่างไร มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปมาแล้วกว่า 25 ครั้ง มีผู้ดำรงตำแหน่งประธานสภารวมทั้งหมด 28 คน ประธานสภามี 28 คนนะฮะ เยอะมากนะฮะ สภาผู้แทนราษฎร 24 ชุด เสถียรภาพการเมืองในระบบรัฐสภาที่เป็นอยู่ที่มีหลาย ๆ พรรคนั้นไม่ค่อยมีชัดเจนจากตัวเลขที่ปรากฏ มีสมาชิกรัฐสภาและสมาชิกสภานิติบัญญัติมาแล้วกว่า 11,100 คน โดยแบ่งเป็นสส 7,973 คน สว 1,700 คน โดยแบ่งเป็นสวที่มาจากการเลือกตั้ง 559 556 คน สวที่มาจากการแต่งตั้งในประวัติศาสตร์ของประเทศเนี่ยนะฮะมีมากกว่าสวที่มาจากการเลือกตั้งนะฮะมีอยู่ 1,149 คน อันนี้ก็สะท้อนถึง อำนาจทางการเมือง ที่เป็นอยู่ ในประเทศไทย 1149 ต่อ 556 นะฮะ สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่มาจากการแต่งตั้ง เยอะกว่านั้นเข้าไปอีก 1,500 คน เยอะพอๆกับจำนวนสวทั้งหมดที่ประเทศเคยมีมา นี่คือ Amazing การเมืองไทย นายกที่มาจากการ ทำรัฐประหาร ครอบครองอำนาจนานกว่านายกที่มาจากการเลือกตั้งโดยรวมทั้งหมด พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมา Daily Quote
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
I think what we're seeing is that the
อ้าวแล้วเย็นนี้พ่อจะกินอะไรเลยเนี่ย ต้น แม่กับพี่เธอก็กลับมาไม่ทันแล้วอ่ะต้องทำกับข้าวกินเองแล้ว
โอเคครับพ่อ
ไม่ใช่นี่ เฮ้ยไม่ใช่นู่น
เดี๋ยวพ่อ ใส่น้ำแกงแล้วทำไงต่อ
ใส่กุ้งเลย
ไม่ได้ ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่กุ้ง
แล้วทำไงต่อ พ่อ
ใส่เห็ดรอสุกแล้วก็ปิดไฟซะ
ฝีมือคุณยายแน่ๆเลยเนี่ย
ครับยายทำจ้ะยายทำ
ใครๆก็ทำอร่อย รอยไทย
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste
ผมชื่อนายกลมเกลียวครับ โอ้ เกลียวเลย แน่ โอ้โอเกลียวนี้ใช่เลย
เดี๋ยวนี้ใครๆก็กลมเกลียวหลอดตะเกียบแบบเกลียวเบอร์5สวยจริงคุ้มจริง
แล้วโลกของคุณจะอุ่นใจกว่าเคย
เดินกับรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยอยู่ คนคิดว่าเราเป็นรุ่นเดียวกันนะนี่เราหน้าเด็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วผิวเนี่ยนุ่มและชุ่มชื่นขึ้น
พี่บอกคนว่าพี่เลข 4แล้วนะไม่มีใครเชื่อพี่เลย
คุณเองก็มีผิวดูอ่อนเยาว์ได้ Pond's Age Miracle ค่ะ
น้องๆที่เรียนอยู่ระดับชั้นม.ปลาย ชอบและสนใจการออกแบบหุ่นยนต์ เราอยากเชิญน้องๆมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในไทยคมโรโบแคมป์ 2012 เพื่อก้าวสู่เวทีการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับโลก คัดเลือกสุดยอด 6 คนเก่งไป World Olympiad 2012 ณ ประเทศมาเลเซีย อบรมโดยทีมบาสแลบมหาวิทยาลัยมหิดล สมัครวันนี้ถึง 20 กรกฎาคม 2555 รายละเอียดเพิ่มเติม www.thaicomfoundation.org มูลนิธิไทยคมเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เหตุที่ทำให้โครงสร้างทางอำนาจของสังคมไทย
ธนาคารนี้มีการป้องกันความเสี่ยงได้ดีกว่าธนาคาร
ทำไมท่านถึงสรุปว่าปัญหาน้ำท่วมครั้งนี้ไม่ได้อยู่ที่ภัยธรรมชาติแต่ว่าภัยที่รุนแรงที่สุดคือภัยจากการเมืองหรือนักการเมือง
ผมคิดว่ามันเป็นการแสดงจุดต่ำที่สุดของการเมืองไทย
พบกับรายการ Intelligence ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาทาง Voice TV
Movie Preview อัปเดตเรื่องราวข่าวสารในแวดวงภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศ
The Tree of Life.
รวมถึงพรีวิวหนังเข้าใหม่แต่ละสัปดาห์นะคะ
พบกับปุ้ยณัฐการถิ่นทิพย์และรายการ Movie Preview ทุกเย็นวันอาทิตย์ 17:45 น.ทาง Voice TV ค่ะ
อีก3 ปี ผมมองว่าการเปลี่ยนแปลงในอาหรับเป็นแนวทางที่น่าจับตามองหากเรายังต้องการประชาธิปไตย
มันไม่ได้สูญพันธุ์ไปแล้วเหรอคะสิ่งที่เรียกว่ารัฐประหาร
การผนึกกำลังครั้งนี้จะทำให้อาเซียนแข็งแรงขึ้น
คุณคิดว่าสื่อมีน้ำยาขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ร่วมหาคำตอบได้ในรายการ 3 ปีอนาคตประเทศไทย กับคุณปลื้มและคำผกา 3 กรกฎาคมนี้ 13:30 น.ถ่ายทอดสดทาง Voice TV
เรียนรู้เรื่องหุ้นอนุพันธ์ผ่านออนไลน์ง่ายๆ ที่ www.set.or.th/onlineinvestor
ใกล้ๆกับ ชายหาดของประเทศซีเรียนี้ตอนนี้ซีเรียอิหร่าน จีนแล้วก็รัสเซียจะร่วมมือกันซ้อมรบนะฮะท่ามกลางบรรยากาศที่ตรึงเครียดอยู่แล้วเนี่ยอิหร่านนั้นจะงัดขีปนาวุธออกมายิงให้ประชาคมโลกได้เห็นยิงให้สหรัฐอเมริกาได้เห็น ว่าอิหร่านนั้นก็มีศักยภาพทางทหารขนาดไหนนะครับนี่เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นสงครามกลางเมืองในประเทศ ซีเรียยังพร้อมที่จะร่วมมือกับอิหร่านในการซ้อมรบให้ประชาคมโลกได้เห็น แต่ถ้ามองจากมุมของประเทศของเขาอาจจะเข้าใจได้ว่าเขาต้องการที่จะทำให้เห็นชัดว่า สหรัฐอเมริกาอังกฤษอิตาลีฝรั่งเศสและก็พันธมิตรต่างๆอย่ากล้าเข้ามาบุก ยึดอำนาจจากประธานาธิบดีบาชาร์ อัลอาซาด ประชุมร่วมกันในเวทีของสหประชาชาติเพื่อประณามรัฐบาลซีเรียเสร็จแล้วโน้มน้าวให้มีการจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวใหม่โดยที่ปล่อยให้ความเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นจากภายในเป็นสิ่งที่ทำได้มากเพียงพอแล้วแต่ว่าถ้าทำมากกว่านั้น รัฐบาลซีเรีย และรัฐบาลอิหร่านนั้นจะไม่ยอมผมเข้าใจว่านี่คือยุทธศาสตร์ของซีเรียและอิหร่านคือแสดงให้เห็นว่ามีศักยภาพอยู่แล้วก็จะไม่ยอมทำตามสหรัฐ รัสเซียกับจีนมาซ้อมรบด้วยนะก็มีน้ำหนักเหมือนกันนะฮะน่าจะช่วยโน้มน้าวให้สหรัฐนั้นอาจจะ ผ่อนปรนเรื่องนี้หยุดการเคลื่อนไหวที่ในที่สุดแล้วจะนำไปสู่การโค่นรัฐบาลของบาชาร์ อัลอาซาด ได้บ้าง แต่ว่าคงต้องรอดูสถานการณ์ในซีเรียนั้นก็เปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวัน Daily Quote วันนี้ไปที่อาจารย์เดือนเด่นนิคมบริรักษ์นะครับ สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย จริงๆแล้ว TDRI นั้น ยุคบุกเบิกของ TDRI คือยุค Golden Age ยุคของพันตำรวจโททักษิณตอนนั้นเป็นฝ่ายที่ตรวจสอบรัฐบาลคุณทักษิณได้อย่างดีเยี่ยม นะเสร็จแล้วพอยุครัฐบาลหลังจากนั้นหลายๆรัฐบาลก็อาจจะดูเหมือนเงียบไปนิดนึง เริ่มกลับมาแล้วนะ TDRI ตรวจสอบการทำงานของกสทช.ได้ตรงประเด็นทีเดียวบอกว่าตลาดโทรคมนาคมมีผู้ประกอบการเอกชนรายใหญ่เพียงแค่3ราย หากมีการตีความว่ารายใดรายหนึ่งเป็นต่างด้าวผมวงเล็บเติมเข้าไปได้ไหมฮะ เขากำลังพูดโดยทางอ้อมถึง DTAC และ InTouch หรือ AIS เนี่ยนะฮะ ก็จะเหลือคู่แข่งเพียง2รายบัดนั้น2รายที่เหลือก็จะสามารถกอบโกยรายได้โดยไม่อั้น เข้าใจว่าการประมูลครั้งนี้เนี่ย มีฝ่ายที่กลัวว่ากสทช.จะ favor True แล้วก็จะสกัดไม่ให้ DTAC ประมูลใบอนุญาต 3G หรือแม้กระทั่งถึงแม้ว่าสกัด AIS ไปด้วยหรือ InTouch ไปด้วยซึ่งผมไม่เชื่อว่ากสทช.เขาจะมีเจตนารมณ์แอบแฝง ที่เลือกปฏิบัติขนาดนั้นแต่ว่าผมก็อ่านบทความของอาจารย์เดือนเด่นนะฮะวันนั้นที่ลงในไทยโพสต์แล้วก็ประชาไทยก็ควรฟังไว้ แต่ผมยังค่อนข้างไว้วางใจกสทช.ว่าเวลาเขาจัดงานประมูลเนี่ยเขาจะเปิดให้มันเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย แล้วถึงเวลาก็แบบที่ควรจะเป็นคือ DTAC AIS และ True Move ก็ควรจะได้กันไปคนละใบ มาด้วยกันไปด้วยกัน ให้กำเนิด กับโทรศัพท์มือถือสำหรับประเทศไทยมาตั้งแต่แรกอยู่มาจนถึงตอนนี้เขาก็ควรจะมีสิทธิที่เท่าเทียมกันในการที่จะรับใบอนุญาตไปคนละใบ 3G แล้วรับสักทีฮะให้ประมูลสักทีโทรศัพท์มันจะได้ชัดขึ้นสักทีจะได้ไม่ล้าหลัง เอริกโฮลเดอร์รัฐมนตรียุติธรรมสหรัฐนะครับ hold in contempt held in contempt ก็ไม่ยอมรายงานตัวต่อสภาคองเกรสไม่ยอมให้ข้อมูลแต่ว่ามีอำนาจของประธานาธิบดีโอบามาปกป้องอยู่โอบามาก็ไม่ปรับคณะรัฐมนตรีให้โฮลเดอร์อยู่เหมือนเดิมแต่ว่ามติของสภาไม่ยอมรับรัฐมนตรียุติธรรมคนนี้เพราะว่าปิดบังข้อมูล เกี่ยวกับ Fast and Furious แต่ว่ามันสะท้อนว่าสภาของสหรัฐนั้นศักดิ์สิทธิ์ฮะ พอมีรัฐมนตรีที่แข็งกร้าวก็ลงมติ contempt ในแบบที่เฉพาะศาลทำ ในบ้านเราผมไม่ค่อยเห็นสภาในบ้านเราทำอย่างนี้ น่าลองทำดูเหมือนกัน นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้นะครับพบกันใหม่ในคืนวันหน้าเรื่อง Scientology เดี๋ยวจะพูดนะครับ เรื่องทอมครูซกับเกตี้โฮมเรื่องศาสนาซึ่งดูเหมือนว่าคล้ายๆกับศาสนาพุทธแต่ไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยววันพุธจะพูดถึงเรื่องนั้น วันนี้ลาไปก่อนครับติดตาม World Update สวัสดีครับ
Colleagues suggest I think what we're seeing is.